สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ PropertyScout แล้วก็เตยเช่นเดิมค่ะวันนี้เตยตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเตยยืนอยู่ที่โครงการสุดหรูในย่านซอยหลังสวนที่อยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพค่ะ กับโครงการต้นสน One Residence ที่เพิ่งสร้างเสร็จไปหมาดๆแล้วก็เป็นโครงการสุดหรูในย่านนี้เลยค่ะ แล้วห้องนี้เนี่ยที่เตยยืนอยู่เป็น listing สุดพิเศษค่ะ ที่จะพาทุกคนมาดู ทุกคนอาจจะแอบเห็นด้านหลังแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูเต็มๆกันเลยค่ะ ตามมาเร็ว
Tonson One Residence เป็นคอนโด high-rise 29 ชั้นสุด luxury ที่ขายแบบ Freehold ในซอยต้นสนค่ะ ซึ่งจะมีเพียงแค่ 80 ยูนิตเท่านั้น มีแบบห้องให้เลือกตั้งแต่ 1 ห้องนอนจนถึง 3 ห้องนอน แล้วก็ยังมี type เป็นห้อง Penthouse ด้วยนะคะ ความพิเศษก็คือทุกห้องเนี่ยจะเป็นห้องมุมทั้งหมดค่ะ อีกทั้งยังจะได้ Private lift ด้วยค่ะ Location ของโครงการนะคะก็จะตั้งอยู่ใจกลาง CBD ของกรุงเทพในซอยต้นสนเลย ที่สามารถเชื่อมต่อกับถนนเพลินจิต และถนนสารสินต่อเข้าสู่ถนนราชดำริและถนนวิทยุได้ด้วยค่ะ โครงการห่างจาก BTS ชิดลม 350 เมตร และ BTS เพลินจิตประมาณ 600 เมตรค่ะ ในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางบอกเลยว่ามีมาให้เลือกหลากหลาย รับรองว่าตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนค่ะ จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ซึ่งยูนิตที่เราพาทุกคนมาดูในวันนี้นะคะอ่ะก่อนอื่นอยากจะบอกว่าเตยอ่ะเพิ่งเดินออกมาจาก private lift ค่ะ ซึ่งห้องนี้เขามี private lift ค่ะทุกคน ห้องนี้เนี่ยที่จะพามาดูนะคะ เป็นห้องหนึ่งห้องนอนในขนาด 66 ตารางเมตรค่ะอ่ะพอเข้ามาแล้วเนี่ยเริ่มต้นกันที่ตรงนี้ก่อนประตู ถ้าสังเกตอะโครงการแบบ Luxury High End อะเขาจะใช้ประตูที่ค่อนข้างสูงใหญ่แล้วมันก็คือแข็งแรงมากๆค่ะ แล้วก็เป็น soundproofing ด้วย แล้วก็ประตู digital door lock ที่เขาให้มาก็คือแบรนด์ระดับโลกค่ะ อย่าง Hafele นะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งแบบคีย์การ์ด PIN แล้วก็ key ได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะมุมนี้เนี่ยอ๋อก็จะเป็นในส่วนของตู้ซักล้างค่ะ ก็จะสามารถวางเครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้ได้ค่ะ เดินถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็ยังแบบเป็นชั้นเก็บของขนาดใหญ่ ก็คือเก็บได้เยอะมากๆ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังเป็นชั้นตู้เก็บรองเท้าอีก เออ ดีอะคือเก็บได้เยอะมากๆ จะมีรองเท้าสักกี่คู่ก็ได้ค่ะ สาวๆ อย่างเรามี 10 คู่ก็สามารถเก็บได้ 10 คู่ไปเลยค่ะ โอเค ถัดมานะคะ เดินมานิดนึงเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ living area ค่ะ ก็คือกว้างมากๆทุกคน พามาดู อ๋อ แล้วก่อนอื่นอยากจะบอกว่าเจ้าของห้องนะคะ owner เนี่ยเขาก็ทุกเฟอร์นิเจอร์ที่ทุกคนเห็นในห้องเนี่ยมาจาก Euro Creation ทั้งนั้นค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเลย ดีมากๆ แล้วก็ดีไซน์สวยมาก ด้วยความที่โครงการนะคะ เขาใช้หน้าต่างเนี่ยเป็น floor to ceiling window อ่ะ มันทำให้เราได้รับแสงธรรมชาติอะเข้ามาในห้องได้แบบเต็มที่เลยค่ะ อีกอย่างนะคะ ไม่ใช่แค่นั้น เขายังเป็น double glaze window ค่ะ ที่แบบกันเสียงกันแสง UV เข้ามาในห้องได้อีกค่ะ ทุกคนคือโครงการ Luxury อะเนาะ มันก็อย่างเงี้ยแหละ คุณภาพดีงามมากๆ โอเคค่ะ เรา move on มาตรงในส่วนของ pantry area หรือ kitchen area ดีกว่า ก็คือตรงเนี้ยเฮ้ยค่อนข้างกว้างกว้างมากๆเลยอะคือทำอาหารได้อย่างจุใจเลยอยู่คน2คนคือทำอาหารได้เต็มที่แล้วก็ ที่เตยชอบคืออะไรรู้เปล่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเขามีมาให้ครบครันเลยแล้วก็คือน่าจะเป็นแบรนด์ระดับโลกด้วยทุกคนอาจจะยังมองหาตู้เย็นกันอยู่หรือเปล่า มองหาตู้เย็นกันอยู่หรือเปล่าตอนแรกจะบอกว่าเตยเข้ามาเตยก็หาตู้เย็นไม่เจอจนกระทั่ง อ๋อตู้เย็นอยู่นี่ค่ะด้วยความที่เขาออกแบบเป็น concealed fridge อะทุกคนคือมันทำให้ดูเรียบหรูกลืนไปกับผนังไม่ทำให้ดูแบบรกสายตาดู modern ทันสมัยมากๆค่ะแล้วก็อีกอย่างนะคะตู้ชั้นเก็บของอย่างที่ทุกคนเห็นตรงเนี้ยคือชั้นเก็บของทั้งหมดเลยแล้วก็มันจะเป็นระบบแบบ soft close ก็คือปิดแล้วอะก็ไม่เสียงดังเลยค่ะ แล้วก็ติดๆกันนะคะก็จะเป็นในส่วนของ dining table เป็นพื้นที่บริเวณรับประทานอาหารแหละซึ่งเตยชอบการที่แบบมันวางติดกันอะคือเราเดินเชื่อมกันได้ง่ายๆเลยแล้วก็เป็นมุมที่สามารถรับประทานอาหารแล้วก็ take view เมืองได้อีกดีงามมากๆค่ะอ๋อแล้วก็ด้านหลังเตยยังมีตู้เก็บของที่ซ่อนไว้ตรงนี้อีกคือเขาแบบโครงการเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงคือเขาทำให้ทุกพื้นที่อะ manage ให้แบบใช้พื้นที่ได้อย่างมีประโยชน์มากๆเลยค่ะแล้วก็ติดๆกันนะคะมุมนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ balcony ค่ะซึ่งอุ๊ยพื้นที่ค่อนข้างใหญ่อยู่นะไม่ใช่เล็กๆเลยแล้วก็คือประตูตรงเนี้ยเราเปิดไปอะเขาใช้เป็นประตูบานเลื่อนที่กันเสียงได้อีกเพราะด้วยความที่มันเป็น double glaze window อะทุกคนมันสามารถกันเสียงจากข้างนอกแล้วก็กันแสง UV เข้ามาได้จะเปิดให้ดูว่ามันกันเสียงจริงค่ะ เปิดขึ้นมาคือ เสียงทำถนนหรืออะไรสักอย่างไม่รู้เสียงดังมากแต่พอเราปิดประตูอะคือเมื่อกี้ ห้องเงียบมากคือดีมากตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตในเมืองที่สงบสุขแล้วก็ไม่ได้วุ่นวาย เป็นไงกันบ้างคะกับในส่วนของห้องนั่งเล่น ส่วนตัวเตยชอบมากคือชอบวิวชอบกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้มันทำให้เราแบบได้เห็นวิวเมืองได้อย่างเต็มที่มาค่ะถัดไปเดี๋ยวเตยพาทุกคนไปดูที่ห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ไปดูกัน มาค่ะเรามาดูในห้องนอนกันต่อ อุ๊ยแอบเห็นตรงนู้นแล้ว ห้องกว้างมากๆเลยนะเนี่ย โอเค แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูมุมนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ built-in wardrobe หรือว่าตู้เสื้อผ้า built-in นั่นเองค่ะ ก็คืออุ๊ย quality มันดีงามมากๆเลยตั้งแต่ตัวจับอะสีทองดูหรูหราไฮโซมากๆ แล้วก็อุ๊ย มันเป็นอ๋อ auto light ด้วย คือเปิดมาก็คือเปิดไฟให้เลยแบบ auto ไม่ต้องกลัวว่า มืดแล้วเราจะหาเสื้อผ้าไม่เจอค่ะ มาดูตรงนี้กันก่อน ก็คือในส่วนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำ เธอสวยมาก เอ้ย ชอบตรงที่กระจกอะบ้านใหญ่มากๆเลยตรงเนี้ย เห็นแบบเราไม่ได้แบบเต็มตัวเลย แล้วก็สุขภัณฑ์เครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆ ก็คือดูดีมากๆทุกคน ตั้งแต่ก๊อกน้ำก๊อกน้ำก็คือดูดี หินแกรนิตที่เขาใช้ก็คือดูดีมีคุณภาพตามโครงการเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็ยังมีอ่างอาบน้ำไว้ให้อีกเป็น bathtub ที่สามารถมองวิวด้านนอกได้ด้วย แล้วก็ด้านหลังนะคะติดกันก็ยังเป็นส่วนในโซนของ shower เผื่อใครแบบไม่อยากแบบอาบน้ำในอ่างอาบน้ำก็สามารถแบบ shower ตรงนี้ได้เลยรวดเร็วสะดวก แล้วก็คือกว้างมากๆ ทุกคนเป็น shower ที่เอาจริงๆสามารถเข้ามาอาบน้ำได้3คนอะอัดกันไปเลยคือกว้างมากๆ ดีงามมากๆเลยค่ะมาค่ะเราไปดูในส่วนของห้องนอนกันดีกว่า โอ้ กว้างมาก ถือว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลย แล้วก็ยังมีตู้เสื้อผ้ามาให้อีกตรงนี้ค่ะ 3 ตู้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใน 1 ห้องนอน คือเราสามารถเก็บเสื้อผ้าได้แบบจุๆเลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่เตียงที่สามารถวางเตียงได้ขนาด king size เลยค่ะ ก็คือพื้นที่มันเยอะมากๆ แถมยังมีเหลือมุมนู้นอีก แล้วเราอะก็ยังสามารถ ตื่นมาชมวิวเมืองได้อีกค่ะ ดีงามมากๆเลย แล้วเจ้าของห้องนะคะ เขาก็ยังแบบ วางมีพื้นที่อะให้วางโต๊ะหัวเตียงไว้ให้อีกตั้ง2ตัวแล้ว ไม่ใช่โต๊ะหัวเตียงธรรมดาที่เราจะเปิดเกะลิ้นชักปกติอะไม่ใช่ เดี๋ยวโชว์ให้ทุกคนดู กดงี้แล้วมันก็กระเด้งออกมา เอ้ย มันอาจจะดูธรรมดาแต่ว่ามัน Amazing นะ มันแบบเนี่ยแล้วเวลาเราจะปิดใช่ปะเราก็แค่ปิดกลับอย่างนี้ดีงามมากๆค่ะ ห้องนี้ตั้งแต่เตยเข้ามาคือเตยถูกใจมากๆ คือ ด้วยความที่ห้องมันกว้างมากๆ แบบเป็นแค่1ห้องนอนแต่คือขนาด 66 ตารางเมตร ตอนแรกทุกคนอาจจะแบบก็ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากป่ะ แต่ว่าคือพอเข้ามาจริงๆอ่ะ คือพื้นที่มันค่อนข้างแบบโล่งโปร่ง ไม่ได้เหมือนอยู่คอนโดเลยค่ะ รู้สึกแบบเหมือนอยู่บ้านเลย สำหรับห้องนี้นะคะ ใครสนใจเนี่ยไปดูข้อมูลสรุปราคาตอนท้ายกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับห้องที่เตยพามาดูในโครงการ Tonson One Residence จะบอกว่า มัน Luxury มาก แล้วก็แบบใครที่อยากได้โครงการ Luxury แบบนี้อยู่ใจกลางเมืองแบบนี้บอกเลยว่าห้องนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ แล้วห้องนี้นะคะที่เราพาไปดูมาเนี่ยคือ 1 ห้องนอนใช่ไหมซึ่งราคาเนี่ยเช่าอยู่ที่ 125,000 บาทต่อเดือนค่ะแต่จะบอกว่ามันเป็นราคาที่ สูงก็จริงแต่คือมันคุ้มค่ากับทำเลแล้วก็คุณภาพของโครงการมากๆเลยค่ะแล้วมี private lift อีกคืออะไรมันจะดีงามขนาดนี้คะทุกคนใครที่สนใจห้องนี้นะคะ ติดต่อ PropertyScout มาแบบเพื่อชมห้องนะชมห้องเนี้ยได้เลยค่ะเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยดูแลทุกคนนะคะก่อนจากกันไปค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปวันนี้เตยกับ PropertyScout เนี่ยขอตัวลาไปชมวิวเมืองก่อนค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย